ลองของใหม่ D C Pศูนย์แปด นะคะ ระหว่าง เคเทอร์แซงค์ทัวรี มิเนอร์วา กับ สโตยเคีย เมลสตรอม
เกียร์สองครับ
เล่นพลาดขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เริ่มก่อนนะ
เชิญครับ
จั่ว ทิ้งดรอ ผ่านเลย
วันดอครับ นิ้วฮิวครับ ไลท์ตีครับรูปหลังจวนหนึ่ง มันตีครับ
เข้ามา
ไม่มีทิกเกอร์ครับนี่เราว่าผ่านนะครับ
อยู่ ทิ้งไปเลย ไลท์ เทคของตัวนี้โดนไลท์ทับ หา บลูสตอมอาร์มาด้าหนึ่งใบขึ้นมือ
เชิญครับ
โอเคเอากอสตี
โอเวอร์เข้าครับ
โอเวอร์เข้าฮิวฮิวได้ครับ
ผ่านนะครับ วันดอครับ จริงครับไลท์สกิลหนึ่งครับเปิดห้าเอาสองใบเข้าโซ่ ใบนี้และใบนี้ครับแล้วเดี๋ยวไปก่อนกดสับ
ใต้กองมีตัวเดียว
โอเค ตีวันเลยครับ
เข้ามา
ไม่มีครับ
อยู่เลยสวย เอ่อโอ้โหเยอะจริง ทิ้ง ฮิวครับ ไลท์อัลกอสเปิดเจ็ด หาอัลคอฟอสหรือเทียดากอนคอลงมา โอเค พอบีออโซ โอเค
เข้าลงนี้นะครับ
อ่ะ เทคชุบอันนี้มา อืม คิดก่อน โอเค ไว้นี่แหละ เดี๋ยวนะคิดก่อน นี่ อ๋ออันนี้ยังลุกไม่ได้ เออไว้ไว้ไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
โอเคครับได้
ไว้นี่แหละได้ละโอเค
โอเคครับ
ไปเมลสตอมวิ่งเลย สิบสามครับ
เข้าเลยครับ
ไปเช็ค no trigger second check over trigger จัวหนึ่ง คิวได้ เอ่อ คิวได้อ่ะเมื่อกี้จั่วจั่วอีกใบจากเอ่อไอ อร้อยล้านให้ กำลังให้ให้นี่
ครับพันละปัดฮะปัดหมื่นนะครับ
ปัดหมื่นปัดหมื่น
โอเค คีย์ให้แวนเนาะ
กีให้แวนกีให้แวน
โอ้สองคีย์ครับ
สองกีสองกี
คิวออแวนครับ
โอเค ต่อไป อ่ะร้อยล้าน
หนึ่งดำครับไม่มี trigger ครับ
อ่ะตี สิบแปดบวกห้าพัน สิบแปดบวกห้าพันตามอามารูด้าบนบน ออเดอร์โซนสิบแปดบวกห้ายี่สิบสามครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบห้า
โอเคผม
สิบห้าเอ้ยอันนี้มันจะเป็นยี่สิบห้าดิเพราะว่า
พันละปัดห้าพัน
ปัดป้าปัดหมื่น
คีย์ออแวนครับ
โอเค โซบัสเลยโซบัสไหมดีไหม เท่าไหร่นะ
ยี่สามสามหมื่นครับ
สามหมื่นวันที่ก่อนอันนี้จะเป็น ห้ายี่สิบห้าไม่เข้าแล้วไม่กด
ครับผ่านเลย
โจมตีครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามโอ้ไม่ต้องกดเพื่อตีไฟเข้าครั้งที่สี่โอเคสลับที่ตีวืด
ครับ
โอเคยัสโซ
เอา
จั่ว
ผ่านนะครับวันดอครับ ทิ้งครับไลท์สกิลเหมือนเดิมเปิดห้า เอาสองใบที่เข้าโซ ตัดเลยครับ หรือลิงครับสกิลเอาอยู่เข้าโซเปิดสามหาตัวที่เอาเข้าโซไม่เจอครับ สกิลวันครับ สวัสดหนึ่ง ดูหัวกองไว้บนหรือเข้าโซเอาไว้บนครับ สกิลวันครับให้โซมี เจ็ดนี่ปัดห้าพันแถวหน้า
ปัดห้าพัน
พอครับ โอเคหนึ่งสองสามสี่โอเค ตีครับสกิลโซวัสหนึ่ง
เท่าไหร่เลย
ปัดไปห้าพันเป็นยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
สกิลครับเมื่อถือลงมาโดดลงห้องเรียน
โอเคหนึ่งเช็คยิวบวกหมื่น
ครับผมสกิลครับไม่ต้องสู้เอาเข้าโซหงายดำ
ยัสโซ เดี๋ยว
ไม่มีเนียมให้หงายก็เป็นไร ทันตีครับ
ได้เข้า
ใช่ได้เข้า
เอ้ยไม่เดี๋ยวมันเท่าไหร่นะ
สิบสิบแปดอันนี้
สิบแปดไม่ไม่อันนี้ห้าพันด้วย
ก็สิบแปดเองเพราะว่า
อ้าวแวนแวนปัดให้ห้าพันสิบแปดแล้วบวกอันนี้ห้าพันก็เป็นสิบยี่สิบสาม
ไม่ห้าพันปัดอยู่แล้วปัดของมันคือยี่เป็นสิบเป็นสิบแปด
อ๋อสิบแปดแล้วละเทคของไอเนี่ย
โอเค มันปัดตัวเอง
ป่วยฮะ เอาปัดตัวเองใช่ไหมโอเคสิบแปดได้เข้า
ใช่ คีออแวน
อือฮึ คีออแวน
บ้านหนึ่งครับ
เป็นสามสาม
ครับผม บ้านหนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม บ้านหนึ่งตัวหนึ่ง ได้ลบหนึ่งต่อแต่ตัวเอง
ทิ้งมือด้วย
ที่มือ
ทิ้งมือที่เป็นแคนเจเนซิส
ทิ้งเพิ่มโอเค
โอเค
skill ครับ ขอตอบตัวนี้ก่อนนะเก็บไปก่อน
อ่ะโอเค
มันบอกว่า soul charge คุณสามารถ soul charge ไม่โชว์
ไอโซโอเควัดหนึ่งโดด
อันนี้บ้านหนึ่ง โลมา
โอเค
โอเคประมาณนั้น อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
สามเอ็ด หรือเปล่า
สามหก
สามหก
ไม่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบหกสามหกสามหกสองทีครับหนึ่งได้
สามสองคลิอันนี้สามแปดสี่แปดห้าแปด
แล้วแปดโอเวอร์เขา
อืม
ออกข้าง ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบห้าข้างครับ สามสามข้างครับ ผ่านเลยครับ
Persona ride ครับผมจั่วหนึ่ง คิดก่อน สาม dam สาม dam อ่ะ Blue Storm Armada
ครับ
เอ่อเรียก ตัวนี้ ขอเรียกนี้แต่ขอคิดก่อนว่าจะลงไหน
เออ
ไว้นี่ครับ อะคอ
ครับ
ขอดูในโซแป๊บหนึ่ง โอเค ทิ้งครับผม เรียก ตัวนี้มา และตัวนี้โดดจากเทอามาด้าจะจะบวก จะบวกห้าพัน
ครับ
โอเค
เธอไหม
เพิ่ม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 โอเคครับ ตีก่อน เอาวูดตีสลับที่วูดตีสลับที่ อ๋อโอเค ได้แล้วอ่ะ ตัวนี้ไปก่อนครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสาม
เอ่อหนึ่งนั้นนะครับ ชี้เอาไปครับ
บัตหนึ่งจับลูกของเทคคอมเบลสตอม
ครับ
โจมตีครั้งที่สอง
เท่าไหร่ครับ
โจมตีครั้งที่สองจะเป็น เอ่อ ยี่สิบยี่สิบแปด
สามสามครับ
โอเค อ่ะจับจับจับเทคลุกครับ ลุก โจมตี ครั้งที่ หนึ่งไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้จะเป็นหนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามโอเคครั้งที่สามตีครั้งที่สามครับ
สามครับเท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สามจะเป็นยี่สิบสามบวกแปดพัน สามเอ็ดครับ
เสร็จครับสามสาม
เทคครับผมโซบัสหนึ่ง โซบัสเมลสตอมทิ้งไป สลับที่ครับ โจมตีครั้งที่สี่เมลสตอมครับยี่สิบสาม ดีทายหนึ่งใบ เอ้ยอีกทายนี้ แล้วจั่วหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสาม
สองใบครับสามแปด
คีออแวนครับ ไม่มี
โอเคครับ
โอเค อันนี้เป็นอามาด้าอันนี้จะเบากว่าเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามครับ
ตีวุฒไป
โอ้
โอเคอันนี้ตี
เท่าไหร่ครับ
จะเป็น อืมเมื่อกี้บวกห้าพัน ห้าพันเป็นสิบแปดยี่สิบแปดเอ๊ะเท่าไหร่นะสามสาม
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบแปด
สามแปดครับ
เด็กยัสโซจั่วหนึ่ง เด็กยัสโซจั่วหนึ่ง
ได้คอเทคแวนมาไหม
คอเทคแวนด้วย
โอเค
คือตัวนี้ตัวที่ยัดเข้าไปนั่นแหละใช้ก่อน
จบเลยนะครับเดินจั่วครับ โอโซน่าครับ สวัสดหนึ่งครับ ขออนุญาตสวัสด แล้วดูครับคุณสุดไว้บนครับ พอครับสกิลเปิดสามใบ หนึ่งใบเข้าโซ ที่เหลือไว้ใต้กอง
อันนี้ความหมดเลย
อีกรอบครับเปิดสาม หนึ่งใบเข้าโซ ไปใต้ โอเค
ไม่เพอใช่ไหม
เพิ่มครับเพิ่มเพิ่ม แต่ว่าตัวออโต้เพิ่มไปแล้ว ฐานะไปห้าพันครับเพราะในโซมีตัวนี้ อยู่
ได้หมด ถ้าติดเกียร์สาม เท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับ
หนึ่งแดม
เรียกตัวบ้านหนึ่งครับ เลือกการ์ดจากหลุมหนึ่งใบ เอาเข้าโซเอาไปเข้าโซ
อือฮึ
เอาจากมือได้จุดหนึ่ง สกิลครับ
อืม
ลงตรงนี้มา
โซชั้นไหม
ไม่โซครับ สามสามครับ
สามสาม ไปหนึ่งแดม ขี้บวกหมื่น
สกิลครับเหมือนเดิม แล้วก็ที่เข้าโซ แต่ตัวบาสตัวขอโซบาสก่อน โซบาสไปนี้ สกิลไม่ถูกโซบาสครับบาสหนึ่ง ลงช่องเรียน มันตีครับ
พี จี ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่ง
สองไหลนะครับ
อืม
เช็ค คีย์ออกข้างครับ ฟอนต์หนึ่งครับ โซสามใบ หนึ่งสองแล้วสาม ไอ้เกียร์ครับโซลงมา ไม่โซชาร์จแล้วก็สแตน
ทิ้งมือหนึ่งใบด้วย
ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับสักครู่แป๊บนึง
อย่าลืมอย่าลืม
ทิ้งโซสแมยี่สิบแปดหนึ่งได้ครับ
ยี่สิบแปด พี จี ครับผม
ไม่มี สิบสาม ยี่สิบสามครับผ่าน สี่สามครับสองที
พี จี ครับ
ผ่านครับ
ไม่มีเพอร์ โอเค ทิ้งมือหนึ่งใบ จากอันนี้ดี ทิ้งมือหนึ่งใบ โดดตัวนี้ออกมาครับ
ครับ
คอหนึ่งตัว ตัวนี้ โอเค มา
ครับ
โอเค โจมตีครั้งที่หนึ่งครับสิบสามไม่มีเพอร์รอบนี้
intercept ครับ
โอเค เทคครับผม เมื่อโจมตี ตั้งคำเป็นเกียร์สามโอเคบัตหนึ่งครับจับลุก โจมตีครั้งที่สอง จะเป็นยี่สิบ เอ่อเป็นสิบแปดครับยี่เอ่อสิบแปดสิบแปด
สิบแปดนะครับปล่อยครับ
ใช่ โอเค
ฮิวพลังแวนครับ
บัตหนึ่งจุลุกครับ
โอเคยี่สิบสาม
อืมโจมตีครั้งที่สาม
เท่าไหร่ครับ
สิบสามยี่สิบเอ็ด ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้าครับยี่สิบสาม
ไม่เข้านะโอเคยี่เกียร์สกิลครับโซบัสหนึ่ง สอบที่ครับ โจมตีครั้งที่สี่โจหนึ่งครับผม
เท่าไหร่
รีไทายตัวนี้ ยี่สิบสามไอ้สิบสาม <coughs> ถูกต้อง
สิบสามนะ
สองลูก
มิดครับเพราะว่าตกทิกเป็นดอทสามแปด
อ๋อ ขี้ครับผม คิดก่อน พลังข้างคลิข้างนี้ครับ
ครับผม
เมื่อกี่ใบครับ
มือห้าครับ
ไม่พอแล้วนี่หว่า เออเมื่อกี้หมดให้ค่านี้ไปพลาดพลาดพลาด
โอ้โอเคครับ
โอเค อ่ะตีไปไม่เป็นไรช่างมัน
อะไรครับ
ให้นะ
เออให้ให้
อ่ะเป็นจะเป็นยี่สิบ สามสิบ สามสิบสองคลิก
สามแปดครับ
โอเค ผ่านเลยอันนี้ยัสโซ อันนี้ยัสโซ ไอแดม
อ่า
แล้วก็ส่วนหนึ่ง
เป็นโจทย์ครับ ขึ้นหน้าครับ มือกี่ใบครับ หกโอเค พอ แล้วไปห้าพันครับ สิบสามครับ
เสร็จครับ
สิบแปดครับ
สิบแปด ยี่สิบแปดครับ
สิบแปดครับ
ยี่สิบแปด สองลูกสามสาม
โอเคสองลูก โอเคครับ คีออวันครับ เอ่อ ผ่านเลย
ผ่านเลยเนาะ ไม่มีเพอไม่เป็นไร อ่ะเทคครับผม โซบัสหนึ่ง ถ้ามีโจหนึ่งใบแล้วมาปัดห้าพัน
ครับผม โอ้
ไม่เป็นไร ไหนก็ไหนๆละ เทคทิ้งไปเลย โดดโดดมา
ครับ
โจมตีครั้งที่หนึ่งสิบสาม
สิบครับ
บัสหนึ่งครับจับลุก โจมตีครั้งที่สอง
เท่าไหร่ครับ
ค่านี้
โอเคปล่อยครับ
เดี๋ยวต้องตีแวนป่ะเดี๋ยวลุกได้
ตีมันไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
โอเค
จับลุก
ครับผม
โจมตีครั้งที่สาม ใช่ไหม
โอเคเท่าไหร่
สิบแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด โอเคอันนี้ไม่ตีนะ ยี่สิบสามครับ
เสกครับผมโซบัสหนึ่ง สลับที่
โอเคอ๋อ
โจมตีครั้งที่สี่ สิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกสองได้
ยี่สิบหกนะครับซ้ายขวาเท่าไหร่
ซ้ายขวาตอนนี้หมื่นอยู่ จะเป็นอันนี้จะเป็นยี่สิบ เด็กเมลสตอม
พีจีครับ
อืมเอายิงด้วยยิงด้วย
โอเค
จั่วหนึ่ง สองได้นะ
พีจีไม่ไปไม่ไปกลับไปแล้ว
คิ เอาข้างนี้ ไม่มี สามสิบ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ้ยยี่สิบเท่ากันยี่สิบแต่ข้างนี้สองสิสองคิ
สามสิบยี่สิบ
อ่ะไม่ไม่ยี่สิบเท่ากัน
อ๋อยี่สิบโอเค
อ่ะไป
สุด
โอเคเทคยัสโซ จัวหนึ่ง
ครับผม พอครับ skill ตัวสามใบ
จะเอาว่ะ
เอาหนึ่งไปเข้า soul ครับ
เชิญครับ
ที่เหลือไปใต้กล่อง
มีเพิ่มไหม
ไม่มีครับไม่มีเพิ่มไม่เพิ่มนี่เพิ่มเพิ่ม
โอเค
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง มือกี่ใบครับ
หก
แล้วไปห้าพันครับ เอ่อ skill ครับ soul blast หนึ่งดูหัวกอง เอาไว้บน สิบห้าใบครับไม่กดเทค
สิบห้าแวนคิดก่อนนะ
โอเคครับสิบแปดแวนครับ สองไลน์นะครับ ไม่มีครับสกิลครับบ้านหนึ่ง
โอเคครับ
สมบัติสาม
อันนี้ไม่กดใช่ไหมเอ่ย
ไม่กดครับไม่กดยิงเจเนซิสครับ
จริงครับ
แปลครับเหลือแค่สิบสามสิบสามหนึ่งได้ครับ
ไลน์หนึ่งครับ
โอเคครับ
ผ่านนะครับ
ผ่านครับ
บูตอมอามาด้าครับผม เลือกเทียร์ดากอนหรือว่า เอ่ออัลฟาฟอสขึ้นมือเอ้ไม่ได้ลงมาได้ครับ
ครับผม
คอยุงครับ
ครับผม อันนี้
เทคไม่กดอะไรเลย
โอเคครับผม
อืม อ๋อ โอเค
ครับผม
ไปเมลซอม เมลซอมวิ่งครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ด สองได้
ปล่อยครับ
ดอพลังจั่วครับ ดอพลังให้ข้างนี้ครับ
ครับผม
second check ครับ
ตายครับผมครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับ